สรรหามาเล่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะงานประดิษฐ์จากผ้านะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่างานประดิษฐ์สวยๆเหล่านี้ถูกรังสรรค์ด้วยฝีมือใครนะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณรัตนามาเกตค่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์งานประดิษฐ์จากผ้าตอนนี้พี่รัตนาอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่รัตน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
า
ับ
ะ
ค่ะ
โอ้หลายอย่างสวยงามมากๆนะฮะ
ตื่นตาตื่นใจมาก
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือทำมาจากผ้า
ค่ะ
ถามสักนิดนึงครับจุดเริ่มต้นที่เรามาทำธุรกิจนี้มา
ใช่ค่ะ
อือหือ
สนใจเป็นยังไงบ้างครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
เริ่มจากมีความชอบเป็นทุนเดิมแล้วตั้งแต่สมัยเด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เราเห็นเราก็ชอบแล้วพอมาช่วงประมาณสักปี 2016ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ได้มีโอกาสไปช่วยเพื่อนขายของที่ถนนคนเดินนะ
อ่
อืม
คะ
า
ก็เพื่อนก็บอกว่าเอ๊ะเธอเอาอะไรไปขายร่วมกันดีไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเราเอ๊ะเราก็นึกนึกอยู่ตั้งนานว่าเราจะนำสินค้าหรือนำอะไรดีที่เราจะไปขายค่ะ
ไปขายดีอืม
นึกไปนึกมาเราก็คิดในใจเริ่มจากสิ่งที่เราชอบจะดีที่สุดแล้วเราจะชอบที่จะทำแล้วก็คือมีความสนุกกับมันนะคะ
ค่ะ ใช่
อืมอืม
ก็เลยเริ่มหัดทำ กระเป๋าผ้าแล้วก็นำไปขายที่ถนนคนเดิน
ครับ
อ่า
ตั้งตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่นะคะก็ยังขายวันเสาร์แล้วก็พอมีโอกาสว่างเวลาว่างจากทำงานก็ทำเป็นสต็อกไว้แล้วก็ไปขายที่ถนนคนเดินเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็รีบทำไว้ อือฮึ ค่ะ
ครับ
แล้วจน
รูปแบบไหนนะฮะที่เริ่มมีไหมครับที่ว่าเริ่มทำแรกๆเลย
ค่ะ เริ่มทำแรกๆคือนั่นแหละเป็นกระเป๋าใบละ50 บาทเนี้ยนะคะ
มีคือกระเป๋าใส่เหรียญ
อา
ค่ะ
คุณผู้ชมนี่เริ่มต้น
เรียนรู้มาจากไหนฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
จากแบบนี้
เรียนรู้นี่ก็คือพูดง่ายเลยว่าเราซื้อจากใบที่เราชอบ
อา
เราชอบใช้กระเป๋าแบบเนี้ยเราก็ซื้อมาใช้แล้วเราก็มาแกะแบบอะ
แกะแบบ
โอ้
ค่ะเริ่มจากแรกเราแกะแบบเลยค่ะ
แกะแบบเองก็ทำเองเลย
ใช่ค่ะแกะแบบดูว่าข้างในมันเย็บยังไงใช้วัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มแกะอย่างนั้นพอเริ่มแกะได้ปุ๊บเราก็เรียนเอ้ยเราก็ฝึกทำ
ค่ะ ใช่ความยาวความกว้างเท่าไหร่ ค่ะ
แต่พอทำแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างที่ของสำเร็จแล้ว
อ
อืมๆ
ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน
า อือฮึ
ก็คือมันจะมีเคล็ดลับบางอย่างที่เราไม่รู้เราไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยทำการประมาณว่าไปเรียนจากคนที่เขาจากอาจารย์ที่เขามีความรู้ความชำนาญ
ครับ อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
อีกประมาณ4-5อาจารย์เลยค่ะ
โอ
ค่ะโอ้โฮ
้
แสวงหาเลยค่ะ
ก็คือจากเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยคืออยากจะทำชอบที่จะทำเรียนรู้ตนเองก่อนแกะแบบจากเขามา
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แต่พอแกะแบบแล้วปรากฏว่าทำยังไงก็ไม่เหมือนสักที
ไม่เหมือน ใช่ค่ะ
เลยต้องไปหาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะประมาณ4-5อาจารย์เลยค่ะไปลงทุนเสียตังค์เรียนเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงครับพอไปเรียนมาแล้ว
เราก็จะได้เคล็ดลับดีๆที่เขาไม่บอกค่ะแต่เราต้องเสียตังค์เรียนค่ะ
อาๆ อา
อ๋อ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้ว
แล้วก็ทำมาปรับปรุงมาเรื่อยๆ
เคล็ดลับอย่างสมมติว่าการเย็บทำไมรูปทรงไม่เวลาเราใช้งานไปมันทำไมไม่เปลี่ยน
ครับ
อ๋อเคล็ดลับต้องแบบนี้นะซึ่งทั่วไปเขาจะไม่สอน
อ๋อ อ
อา
เขาจะไม่บอก
ครับ ครับ
ืม
ถ้าเราไปเสียตังค์ปุ๊บเขาจะบอก
อา
นะ
<laughs> ว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะแล้วมันทรงมันจะอยู่นะคะอย่างเงี้ย
ค่ะ จากการพัฒนามาเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะ
จนทำให้พี่รัตนามีรางวัลการันตีคุณภาพเล่าถึงรางวัลให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็คือจำได้ไม่แน่ใจปีไหนคะ
ค่ะ
คือหลังจากที่เราออกจากงานแล้วก็
อือฮึ
เริ่มทำธุรกิจแบบจริงจังก็เลย ทำพอเรารู้แล้วว่าเราทำกระเป๋าแน่นอนละทีนี้เราก็ นำกระเป๋าเนี่ยไปหาพชจังหวัด
ค่ะ
ครับ
ว่าไปขอขึ้นทะเบียนเป็นโอท็อป
อืม
แล้วก็พอขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บก็มีการคัดสรรค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มา3 ดาวเนี่ยค่ะ
โอ้โฮเป็นมาตรฐานสินค้า
อ๋อ
ค่ะ
3ดาวนะคะคุณผู้
ครับ
ใช่ค่ะ
ชม
ก็คือหลังจากที่เราได้รับรองมาตรฐานแล้วก็ทราบว่าเราก็เริ่มที่จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อือฮึ
ใช่ค่ะ
เป็นรูปแบบอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ไล่เรียงกันไปเลยนะครับไล่ตั้งแต่ด้านนี้เลยแล้วกัน
เริ่มจากคุณ
อย่าง
นะครับ
พิพัฒน์ก่อนเลย
เช่นที่นำมาโชว์
นี่นะฮะ
มีอะไรบ้าง
ในวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพวงค่ะเขาเรียกพวงดอกไม้นะคะ
ครับ
โอ้โฮแต่เอาไปใช้ประโยชน์ได้
เป็นอ c เซสซอรี่นะคะเป็นอ c เซสซอรี่สมมติว่าเรามีกระเป๋าอย่างนี้นะคะ
ห้อยกระเป๋าได
ห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักเนี่ย
้ ห้อยพวงกุญแจ
อา
ค่ะเอ้ย
ก็ได้นะ
ใช่ค่ะใช่อย่างนี้ค่ะ
อยู่ที่เราจะเลือกใช้คือเป็น
ค่ะ
accessory ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ตกแต่งอะไรก็สวยงาม
ค่ะ
นี่นะ
ด้านข้าง
อย่างตัว
มีหลายแบบ
คุณพิพัฒน์นั่น
นี้
เลยนะ
คืออะไร
ค่ะ
กระเป๋าใช่ไหมคะ
อันนั้นก็จะเป็น key cover ค่ะที่เก็บลูกกุญแจค่ะ
นี่
ที่
เนี่ยค่ะ
นะครับ
จะได้ไม่ขูดในกระเป๋าคุณผู้ชม
จะมีไซส์ นี่ค่ะ
ที่
นี่นะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับนี่คุณผู้ชมมีหลายสีหลากหลาย
เก็บ ด้านในเนี่ยเขาจะสามารถเก็บพวงกุญแจได้
ข้างในเนี่ยคุณผู้ชมก็คือ
นี่ค่ะ
เก็บพวงกุญแจ
สามารถที่จะเก็บพวงกุญแจไว้
ใช่
อืม
ได้เนี่ยนะครับแล้วก็เซฟด้วยนะฮะเพราะเป็นผ้า
ไม่ขูดกับกระเป๋าเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ป้องกันการสูญเสียหายของ
ใช่ของกระเป๋
ค่ะ
คีย์การ์ดพวงกุญแจอะไรต่างๆได้
า อืม
อัน
อ่ะด้าน
นะครับ
นี้ก็จะเป็นยางมัดผมค่ะนี่ค่ะยางมัดผมน่ารักน่ารัก
ล่าง สวย
ด้านล่างนี้เองนะก็คือว่าคือรูปแบบก็คล้ายๆกับพวงกุญแจข้างบนนะครับแต่เปลี่ยนจากที่เป็นโลหะพวงกุญแจนะฮะก็เป็นยางมัดผม
ค่ะ อือหือ จะได้มามัดผมได้
เอามามัดผมละเนี่ยฮะเห็นในกล้องเนี่ยนะครับเป็นยางนะฮะ
ค่ะ
สวย
ก็เอามามัดผมแบบน่ารักน่ารักได้
น่ารักน่ารักค่ะ
อ
นี่นะครับ
ก็คือเศษผ้าจากเศษผ้าที่เราเหลือจากกระเป๋าชิ้นใหญ่เราสามารถแบบชิ้นเล็ก
ืม
อ๋อ
ชิ้นน้อยเราก็สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ไม่มีอะไรที่ทิ้งเลยสร้าง
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเงินเป็นทองได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ด้านหน้าต่อมาค่ะ
ด้านนี้อย่างนี้คือเป็นกระเป๋าที่มีช่องแบ่งด้านในนะคือ
ไหนเปิดให้ดูหน่อยค่ะ
สามารถใส่ตังค์ได้ใส่โทรศัพท์ได้นะคะมีช่องแบ่งอย่างเงี้ยค่ะ
นี
อื่
เห็นไหมล่ะคุณผู้
ม
แล้วก็มีสายคล้องมือ
ชม
ครับ
สะดวกสบาย
คล้องไปน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ
ผมอยากถามว่ารูปแบบแบบเนี้ยฮะเราคิดค้นพัฒนาหรือว่าทำมาจากอะไรลูกค้าชอบหรืออะไรยังไงบ้างอะฮะ
อือหือ
คือมันมีหลายส่วนอันดับแรกเลยเราเวลาที่มีลูกค้าเดินเดินมาที่ร้านเราก็จะสังเกตก่อนอันดับแรกว่ารูปแบบกระเป๋าที่เขาใช้น่ะเป็น
อืม
เป็นแบบไหน
ประมาณไหน
อืม
ค่ะ
อืม
พอเราสังเกตแล้วอ๋อใช้กระเป๋าแบบนี้นะแล้วก็เราไปสอบถามจริงว่าเฮ้ย ถ้าเราทำมาแล้วเนี่ยสีแบบเนี้ยคุณชอบไหม
อืม
อืม
ครับผม
คือเราเอาลูกค้าเป็นหลักค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ที่ลูกค้าชอบนี่เป็นประมาณไหนคะ
ดูความต้องการ
ส่วนใหญ่ที่ยังไงก็ขายได้เรื่อยๆระยะเวลาที่ผ่านมาคือตัวที่ใบเป็นใบละ50 บาทเนี่ยค่ะ
นี่แหละทุกยุคทุกสมัยยังไงก็ต้องเก็บตังค์เหรียญกัน
ค่ะ
ถาม
ใช่
ละ
นิดหนึ่งอย่างใบละ
ค่ะ
<chuckles>
50 บาทใช้เวลาทำนานไหมครับ
จริงๆประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะถ้า
โอ้โฮ
โอ้โฮ
มีความชำนาญนะคะถ้า
ไว
เร็ว
ชำนาญพอ
มาก
มาก
ระยะค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งได้
นี่
ตอนนี้
แล้ว
คือแบบ
คือ
คือไม่ต้องทำเลยนะคือ
พี่ ครับผม
เร่งเกร็งทำอยู่อย่างนั้นค่ะ
อย่างณตอนนี้เองเนี่ย
อา
ใช่ค่ะ
พี่รัตนามีลูกน้องหรือมีอะไรยังไงไหมหรือว่าทำเองคนเดียว
ก็จะมีคนที่มาช่วยก็คือเป็นน้องสาวแล้วก็มีเครือข่ายประมาณ2-3 คนค่ะที่
อา
อ
ทำให้ทำส่งให้
ื
ครับ
ม
อย่างเงี้ยค่ะ
ผม
ค่ะ
ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยครับออร์เดอร์ที่เข้ามากับการผลิตอะเป็นยังไงบ้าง
ก็ พอไปได้ค่ะ
อ
อืม
ค่ะ
ครับผมอ่ะต่อเนื่องกันเลยครับหลังจากรูปแบบแบบนี้แล้วอันนี้ผมเห็นมีสายห้อยยาวๆด้วยนี่คืออะไร
ื ม ค่ะมาเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ
อันนี้ก็ขายดีค่ะ ก็คืออย่างเงี้ยค่ะเราไว้ใส่โทรศัพท์ใส่ตังค์ใส่มือถือ
ใส่โทรศัพท์เนาะ เสร็จแล้วก็คาบบอดี้ได้เลย
เดี๋ยวนี้ก็คือแบบประมาณว่าเราไม่ต้อง
โอ้แบบนี้แบบที่เขากำลังนิยมกันเลยนะ
นี่ค่ะ ใช่คล้องคอปุ๊บอย่างนี้เลยค่ะ
สวยนะ
อ
แล้วก็ใส่อย่างนี้
เห็นไหมทุกอย่างใส่ในใบนี้ได้หมดเลย
า
รวมก็คือเนี่ยโทรศัพท์ตังค์ เหรียญหยอดไปในนี้ได้เลย
วัยรุ่นกำลังนิยมกันเลยรูป
อ่
ใช่
แบบ
า
ตั้งแต่วัยรุ่นมากยันคนสวเลยค่ะ
แบบนี้
หรือไม่งี้ปุ๊บเราถ้าเราไม่ชอบใจเราก็ปรับสาย
<laughs> ครับ
ให้
เป็นแบบ
ปรับสาย
เป็นสาย
ยาวๆ
สั้นยาวได้
ยาวได
ใช่ค่ะ
นะฮะ
้
ใช่
จะคล้องคอก็ได้จะหรือจะคาด
อือหือ
เนี่ยคาดแบบนี้คาด
อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้
นี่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 
ไหล่อย่างนี้นะฮะ
เนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็ได้
ดิฉันชอบแบบคาดสวย
ค่ะหรือไม่ถ้าไม่ชอบไม่ชอบเลยเราก็ปลดออก
เนี่ยดูวัยรุ่นมาก
ถอดสายได้ด้วยเห็นไหมล่ะสารพัดประโยชน์ใบนี้สารพัดประโยชน์อเนกประสงค์ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
แล้วก็ปลดออก 120เองค่ะ
โอ้โฮ
120 บาทแล้วงานผ้าดี
ถูกมากนะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็คือผ้าแบบเนี้ยคุณสมบัติที่จริงๆคือมันทน
มาก และก็ซักทำความสะอาด
ค่ะ
ใช
ได้ไม่
่
ใช่ค่ะ
เสียทรงปกติเนี่ยพลาสติกหรือว่างานหนังมันซักไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะแล้วยุคที่ต้องคำนึงถึงความสะอาดแบบนี้
ค่ะ
อืม
การซักคือมั่นใจที่สุดว่าฆ่าเชื้อโรคได้ดีมากที่ดิฉันชอบคือใบนี้
ค่ะ
พี่รัตนาโชว์หน่อยค่ะว่าใบนี้อเนกประสงค์ยังไงบ้าง
ใบนี้ใช่ไหมคะ ใบนี้ก็คือเป็นกระเป๋าที่แบบใส่ของผู้หญิงแบบสารพัดทุกอย่างเลยค่ะสามซิป
ใส่ทุกอย่าง คนที่มีของเยอะอย่างดิฉันคือเหมาะมากจริงๆ
ใช่ค่ะนี่ค่ะมีสามซิป พอสามซิปปุ๊บก็ แล้วแต่จะใส่ค่ะ
อืม
ใส่สมุดธนาคารได้อะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองใช่ค่ะ ชั้นที่สามสามชั้นนี่ค่ะ แล้วก็เป็นสายคล้องมือได้ด้วย
ครับผม
แล้วผ้าส่วนใหญ่ที่เรานำมาทำเนี่ยค่ะเป็นผ้ารูปแบบไหนอะไรยังไงคะเราเน้นผ้าแบบไหน
เนี่ยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าคัตตอนแท้ค่ะ
อ
อืม
หลักๆเป็นผ้าคัตตอนแท้
ืม
เพราะว่าด้วยราคาที่เราขายเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ที่ประมาณกลางๆค่ะราคา
ครับ
อืม
กลางๆ ไม่ถึงกับแบบเป็นแบบตลาดล่างอะไม่แล้วก็ไม่ถึงที่เป็นแบบตลาดแบบที่เป็นบนค่ะ
อือหือ บนมากจริงๆอืม
แล้วก็สมมุติว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่เขารับชมอยู่ครับเขาเห็นอย่างพวงกุญแจอย่างเงี้ยเขาอยากจะเอาไปเป็นของชำร่วยนะครับงาน
ค่ะ
อือหือ
เกษียณงานแต่งงานงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ออเดอร์ได้ไหมคะ
สามารถออร์เดอร์แบบทีล็อตเยอะๆแล้วมีราคาพิเศษอะไรยังไงให้ไหมครับ
ออเดอร์ได้ค่ะ มีค่ะมีค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ลูกที่ขายดีอย่างเช่นกระเป๋าใบละ50หรือว่าที่เป็น
ค่ะ
key cover
ครับ
ก็คือเป็นส่วนใหญ่เราจะได้งานที่เป็นงานเกษียณ
อา
อ
ซะเยอะค่ะค่ะ
ืม
ครับ
สั่งทีละเยอะๆเงี้ยค่ะก็จะได้
แล้วถ้าสั่งเยอะๆได้ราคาพิเศษไหมคะ
ได้ค่ะ
นะ
แล้วถ้าเกิดสั่งมาแล้วต้องใช้ระยะเวลาให้ระยะเวลาในการผลิตประมาณเท่าไรยังไง
แล้วแต่ออเดอร์ค่ะ ตอบไม่ได้ค่ะ
<laughs> อ
อืม
ถ้าออเดอร์มากก็ใช้เวลามากนิดนึง
ืม
ถ้าออเดอร์ไม่มากก็ใช้เวลาที่ไม่มากเนี่ยค่ะ
ครับอะมาต่อไปเลยครับที่วางที่ชั้นอันนี้ก่อนก็ได้ครับ
โทรมาสอบถามกันก่อนดีกว่า อันนี้ขอกระเป๋านิดนึงอันนี้เป็นกระเป๋าอะไรยังไงคะพี่รัตนาคะ
ค่ะ อันนี้พอเราเริ่มจากที่หัดทำใบเล็กๆได้คล่องแล้วค่ะ
ใบเล็กๆ
เราก็เริ่มทำแบบที่เป็นใบใหญ่ๆ
อ่
อืม
บ้างเนี่ยค่ะ
า
อย่างเช่นใบเนี้ยที่ทำก็คือมันเป็นกระเป๋าที่เป็น งานผ้าไทยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้า ใช้ผ้าขาวม้าที่เป็นผ้าทอจากจังหวัดน่านค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เรามาทำดูเฮ้ยว่ามันสามารถทำแล้วสีสันเป็นไงบ้างสวย
สวย ค่ะ
อืม
ไหมอะค่ะ
ทำใบใหญ่กับทำใบเล็กอันไหนยากกว่ากันคะ
ครับ
มีความแตกต่างมากกว่ากันค่ะ เพราะอย่างเช่นใบเล็กจะจุกจิกกว่า
อืม
อาครับ
อืมรายละเอียดเยอะมันเล็ก
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นใบใหญ่ปุ๊บมันก็จะแบบเหมือน ไม่ได้ยุ่งยากมากแต่มันก็ใช้เวลา นานอยู่เหมือนกันค่ะมันแล้ว
อ๋อแสดงว่า
อืม
แต่แบบด้วยค่ะ
ใบใหญ่อาจจะนานกว่าใบเล็กก็ได้แต่ใบเล็กบางใบที่รายละเอียดเยอะก็อาจจะใช้เวลาได้นานกว่า
ค่ะ
อา
ใช่ค่ะ
ครับผม
อา
แบ่งใบ
ด้านนี้บ้าง
ต่อมาเลยครับ
นี่อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นซองใส่โทรศัพท์เนี้ยค่ะ
ใส่โทรศัพท์อย่างเดียวเลยคุณผู้ชมสวยงามนะคะแล้วก็สีสันลวดลายนี่คือมีเยอะจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาดูชั้นนี้กันบ้างมีอะไรบ้างเริ่มจากใบนี้เลยค่ะ
อย่างใบนี้ก็คือสามารถใส่สมุดโทรศัพท์ได้ใส่โทร
อือฮึ
เอ้ยไม่ใช่ใส่ซองโทร
ใช่ใส่ได้ทุกอย่างอ่ะ
ซอง บุ๊กแบงค์ค่ะ
สมุดธนาคาร
อืม
ใช้ได้
สมุดบัญช
สมุดบัญีชี
ใส่ได้
ค่ะ
ครับ
นะ
ใช้ได้
แล้วก็ตรงนี้ดิฉันชอบถ้าเป็นดิฉันใบนี้คือใส่เครื่อง
ค่ะ
ใส่เครื่อง
สำอางค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
สำอางเหมาะมากนะครับ
ใส่เครื่องสำอางคือมันเป็นลักษณะกลมแบบนี้แล้วคือมันกว้าง
จุจุค่ะจุเยอะค่ะ
มันจุเนี่ยคุณผู้ชมดูข้างในเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมว่าข้างในอะจุแล้วที่สำคัญคือเวลาใส่เครื่องสำอางแล้วก็อยู่ในกระเป๋าอีกทีนึงอ่ะมันไม่เปื้อน
อาใช่
ค่ะ
อื
นะครับ
ม
คราวนี้เองบางคนบอกว่าอุ๊ยใบเล็กๆเนี่ยไม่พอจะเอาไปใส่ของใส่เสื้อผ้าต่างๆไม่ได้เขาก็มีใบใหญ่เหมือนกัน
ใบใหญ่ค่ะใบใหญ่
นี่อันนี้คือลดโลกร้อน
ใช่ค่ะ
ไปตลาดนะคุณผู้ชมเห็นไหม
เดี๋ยวเชิญนิดหนึ่งนะครับ
สวยๆเลย เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเพราะว่ามีใบนี้ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ก็คือ
ข้างอันนี้มีบุในใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่มีบุใน
ไม่มีค่ะก็คือเริ่มจากว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว อุตสาหกรรมจังหวัดชวนไปออกงานออกบูธเกี่ยวกับงาน นวัตกรรมผ้าไทยที่เซ็นทรัลนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็พี่เขาก็เลยแนะนำว่า เครือข่ายด้วยกันนี่แหละค่ะก็บอกว่าแนะนำว่าเอ้ยลองทำกระเป๋าใบใหญ่ดูสิอะไรเงี้ยค่ะ เธอน่าทำได้นะ
อ่าฮะ
แล้วก็ ลองน่าทำได้แล้วก็ลองทำซิอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้มาเป็นใบนี้ค่ะ
ลองดู ค่ะ อ๋
อืม
ค่ะ
อ
ครับ
มันใช้ได้สองฝั่งหรือเปล่าหรือว่าใช้ได้ด้านเดียว
ใช้ได้ฝั่งเดียวค่ะได้ฝั่งเดียวเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ข้างในคือสวยนึกว่ากลับพลิกใช้ได้อีกฝั่งหนึ่งด้วย
นี่ค่ะ เวลาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คืออาศัยจากความชอบของตัวเองเป็นหลัก
เดี๋ยวโชว์ให้กล้องเห็นพอดีจากข้างล่างจะไม่เห็นนะฮะ
มาค่ะเดี๋ยวอ้อมหยิบโชว์ให้นี่คุณผู้ชม
เดี๋ยวเชิญพี่รัตนาตรงนี้เลยนะครับครับ
นี่แล้วก็ด้านในเขาจะเป็นแบบนี้ และด้านในก็จะแบ่ง detail นะคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นซิปด้านข้างไหมคะเราสามารถใส่ของกับซิปด้านข้างได้อีกแล้วก็คือจุทรงแบบนี้เขาเรียกว่า tote bag คุณผู้ชมเป็นทรงที่กำลังได้รับความนิยมจากคุณสุภาพสตรีเพราะว่าอะไรคะใหญ่ง่ายสะดวก iPad เนี้ยใส่ไปเลยทุกอย่างใส่ไปได้เลยคือมันอเนกประสงค์มากๆสำหรับคนที่ชอบ
อืม ใช่ แล้วก็คือพอมันเป็นผ้าแล้วก็คือลักษณะพอจับเนี่ยมันบุนุ่มๆเลยนะมัน save ของข้างใน
ใช
เนาะ save
ค่ะ
่
ของและการกระแทกอะไรต่างๆหุ้ยเป็นที่ผมเห็นราคานี่600 บาทเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหงานทำมือนะ
ทำไมถูกขนาดนั้น
อันนี้คือที่เราทำมาเป็นงานผ้า cotton นะคะแต่ถ้าเป็นงานผ้าญี่ปุ่นก็จะราคา up ไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ
ผ้าญี่ปุ่นเป็นแบบไหนคะ
แตกต่างกันยังไงครับ
วันนี้จะอยู่ในรถไม่ได้หยิบมา
อ๋อ
คือมันแตกต่างกันยังไงเอ่ยเนื้อผ้า
ด้วยราคาค่ะราคาก็แตกต่างกันแล้ว อายุการใช้งานก็จะต่างไปอีกแล้วสีสันมันจะแค่เรียกอะไรโทนแบบ
อืม
Pastel
ประมาณนั้นนะคะ
อาเดี๋ยวให้พี่รัตนาแนะนำดีกว่า
อืม
ค่ะ
ว่าการใช้กระเป๋าผ้าคัสซ่อนแบบเนี้ยเราต้องมีวิธีการดูแลเขายังไงบ้างคะ
ค่ะ วิธีการดูแลก็ไม่ยุ่งยากค่ะอย่างสมมติว่ามัน ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเลือกให้ลูกค้าเลือกซื้อเวลาตามความชอบใจ
ครับ
ค่ะ
แต่บางคนชอบสีแบบจู๊จ๊าด
อือฮึ
อืม
ประมาณว่าใช้แล้วเฮ้ย เป็นคนแบบไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะไม่ค่อยสะอาดอะไรเงี้ยคือแบบสกปรกง่ายค่ะ
อา อะฮะ ก็สีเข้มหน่อย
ใช่ค่ะใช่
อืม
อย่างนั้นค่ะบางคนก็ชอบแบบสะอาดก็สีอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อะฮะ
แล้วเราจะแนะนำลูกค้าว่าเวลาที่ทำความสะอาดก็คือแค่คุณอะเอาลงไปจุ่ม ในผงซักฟอกหรือน้ำที่เราซักผ้าธรรมดาแล้วก็ขยำขยำขยำ
อา อะฮะ
แล้วก็แบบเหมือนขยำให้แห้งสะเด็ดน้ำแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เอาไปตากแค่
ตาก
อา
นั้นเองค่ะ
แดดตากแดดหรือว่าตากในร่ม
ตากในร่มค่ะแค่นั้นเอง
ครับ
อ๋อ
อืมอันนี้วิธีการดูแล
ค่ะ
ใช
ง่ายๆอะคราว
ใช่ค่ะเพราะ
่
นี้เอง
เนื่องจากว่าวัสดุที่เราใช้ค่ะเป็นวัสดุคุณภาพอย่างดีค่ะ
ครับ อา
อืม
ครับคราวนี้เดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาแล้วให้ฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันครับว่าผู้ชมเนี่ยได้สนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาทางไหนอย่างไรได้บ้าง
ค่ะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยเราจะมีขายที่ หน้าศาลากลางของ ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะทุกเช้าวันศุกร์ค่ะ
ทุกวันเลยคะ วันศุกร์
ค่ะ
อืม
ตลาดนัดเกษตรกร
สามารถไปเดินเดินชมเลือกซื้อได้ที่นั่นนะคะแล้วก็ที่ติดตามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0862172748 ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สามารถโทรสั่ง
แล้ว
แล้วก็มี
ค่ะ
ได้
ช่องทางเฟซบุ๊กด้วย
จะมี Facebook ก็คือ Facebook คือชื่อภาษาอังกฤษนะคะรัตนามาเกตค่ะแล้วก็เป็นแฟนเพจก็คือกระเป๋าผ้าสกุลรัตน์นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับว่ามีแบบไหนอย่างไร
ค่ะ
อืม
เผื่อบางคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ต้องการสั่งทำอย่างที่ผมบอกว่าเอาเป็นของชำร่วยอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ค่ะ
เข้ามาดูแบบในเพจ
ค่ะได้ค่ะ
สั่งได้
ค่ะสั่งได้
สีสันอะไรยังไงบอกได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จัดส่งถึงที่
ค่ะ
นะครับก็เข้ามาได้นี่คือ
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเราจะเป็นแบบเขาเรียกนะ
ครับผม
onsite ก่อนแล้วจึงจะ
อา
อาๆๆ
ออนไลน์
อา
อาก็คือ เน้นคือส่วนใหญ่เนี่ยคือเน้นให้มาดูให้
มา
ใช่
มาจับ
เห็นจอ
ค่ะ
กันอะไรกัน
ของจริงก่อน
ค่ะเพราะว่าพี่สังเกตดูว่าของเราส่วนใหญ่เราจะไม่ใส่ถุงนะคะ
แต่คือครับผม อาๆ
เพราะว่าลูกค้าเกือบ100%ค่ะพอเห็นของปุ๊บจะต้องทำการแบบเปิดดูละซ้ายขวาเป็นยังไงใช้งานยังไงซิปดีไหมอะไรดีไหมค่ะ
ต้องเปิดดู
อืม
เราก็เลยตัดปัญหาที่จะไม่แบบใส่ถุง อีกทีนะคะก็คือเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยแล้วก็คือเราจะบอกว่า
ครับ
หยิบจับดูได้อืม
ลองได้นะคะ ดูข้างในได้อะไรได้ลองทดลองใช้ก่อนได้
ครับ
ถ้าพอใจจึงจะค่อยซื้อกลับไปงั้นนะคะ
อาก็คือแล้วก็พอเอาไปใช้แล้วลูกค้าก็บอกต่อแล้วมีไหมครับที่ว่าซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำ
ค่ะ มีค่ะเยอะค่ะ
และขยายใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าเท่าที่สังเกตเองอย่างเวลาที่ตอนนี้ที่เดินไปตามตลาดนัดโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราจะสังเกตเอ๊ะจะมีหลายๆคนที่ใช้สินค้าของเราเราจำของ
สินค้าของเรา
อืม
เราได้ค่ะ
<laughs>
อา
เราเห็นปุ๊บเรารู้เลยเฮ้ยหิ้วกระเป๋าเนี้ยใบเนี้ยของเรานะชิ้นนี้ของเรานะอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าแต่ละอันอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเป็นงาน handmade
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละใบถึง
อือฮึ
ค่ะ
แม้ว่าจะ ทำให้เหมือนกันสักขนาดไหน
ยังไงก็ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน
ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับทิ้งท้ายแล้วครับฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะใช่ ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่มีความสนใจเกี่ยวกับกระเป๋างานผ้านะคะก็สามารถมาเลือกชมเลือกซื้อได้นะคะ เพราะเราเป็นงาน handmade ที่ว่าเราทำเองด้วยความใส่ใจทุกชิ้นนะคะ
ค่ะก็
ครับผม
ค่ะ
สนับสนุนนะคะสินค้าดีๆจากพี่รัตนาได้นะคะ ผ่านช่องทางที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
มี CG เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างหน้าจอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่รัตนามากๆค่
ครับ
สวัสดีค่ะสวั
ขอบคุณครับ
ะ
สดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมเองนะที่มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อมาโปรโมทผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ย
และวันนี้ก็ ใช่ อืม
ติดต่อรายการของเราเข้ามาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
055322689 นะคะ โทรเข้ามากันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะ เราทั้ง 3 คนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันที่ข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่าด้วยประเด็น